สวัสดีครับบรรยากาศเช้าครับ วิถีบ้านเฮาครับ บรรยากาศมีหมอกครับ เช้า ครับ หมอกหลายครับหมอกหลาย เช้าครับ <coughs> ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับพามา อัปเดตเรื่องราวการหาอยู่หากินครับมื้อนี้ อยู่ไร่รัตนพิบูลคือเก่าครับเช้าๆมื้อนี้สิพายาม พายามเมืองลอบครับ หลังจากลมเริ่ม เริ่มเปลี่ยนทิศสีวีวีแล้วครับ คาดว่าฝนน่าสิเบิดครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่า สิถือบ่ครับ ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับพี่น้อง การหาอยู่หากินครับผม บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพามายามเมืองลอบ เอา เป็นไดเนาะสิมานบ่ โอ้ ถืออยู่ครับพี่น้องถืออยู่ มีแต่ปลากระเดือดต่อยๆเลย ปาด โอ้ ปลาสลิดล้วนๆครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งอื้อ ฟังฟังอันเนี้ย เบิ่งรอบเบิ่งรอบอื้อมีแต่ปลากระเดือด ต่อยๆครับพี่น้องปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลากระเดือดโอ้งามงามงาม งามงามครับเบิ่งเบิ่ง อื้อ ทอดกินกับตำบักหุ่งครับ เอาขออนุญาตออกขออนุญาตออก เป็นสัตว์ครับผม อื้อ เนี่ยครับ ซุ่มดุดเข้ามา นี่ครับ ขออนุญาตเอาออกครับผม วิถีบ้านเฮาพอได้อยู่ได้กินครับอ่อยต้อยเบิ่งเบิ่งอื้อ ปลาเข็งปลากระเดือดครับ เอามาเบิ่งหลังที่สองครับพี่น้อง อยู่ไรรัตนพิบูล พามายามเมืองลอบคือเก่าครับ หลังจากอมป่วย ปาดพี่น้อง ถือคักอันเนี้ย เห็นรอบแล้ว คือคืออยู่ พี่น้อง หลังนี้คักแน่อื้อ เฮ้ย โอ้นี่ ไหลบ่ไหล เห็นรอบอันเนี้ยพี่น้อง มันมัน หลังนี้ทั้งปลาเข็งปลาคอ โอ้สุดยอดสุดยอด พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องวิถีบ้านเฮาครับ มัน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  ครับผลงานมันนี่ครับ ยามรอบสไตล์วิถีบ้านเฮาครับพอได้อยู่ได้กินครับนี่ ปลาเข็งกับปลากระเดิด ประมาณสี่ห้าโลครับ พอได้ปนพอได้ทอดกินกับตำบักหุ่งครับผม วิถีบ้านเฮาครับ